สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับเนาะก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับ ที่ผมเลี้ยงหนูมาระยะ ห้า ปีนะครับ อ่าเป็นแบบไหนบ้างเนาะวันนี้ก็ <coughs> ก็เรียกว่ามา พูดคุยกันดีกว่านะครับเนาะหรือมาพูดคุยหรือ อ่าอาจจะเป็นข้อคิดดีๆนะครับสำหรับคนที่ยัง เริ่มเลี้ยงหนูนาหรือเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ เนาะในของผมในระยะ ห้า ปีนะครับ ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ ผมได้เลี้ยงหนูมานะครับเนาะ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมบอกก็คือผมเลี้ยงหนูนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับไม่ใช่อาชีพประจำนะฮะ ก็คืออาชีพประจำนะครับผมมีงานประจำอยู่แล้วนะครับเรื่องหนูนะครับ ผม เลี้ยงเป็นรายได้เสริมนะครับเลี้ยงยังไงนะครับแล้วก็ขายยังไงนะครับเนาะ ก็คือเริ่มแรกก่อนเลยนะครับเราอาจจะ เลี้ยงน้อยๆก่อนนะครับเริ่มลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับลงทุนขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ขึ้นมานะครับค่อยๆขยายพันธุ์นะครับค่อยๆเริ่ม เริ่ม เริ่มต้นนะครับเนาะในการเลี้ยงนะครับแล้วก็ ค่อยเก็บประสบการณ์นะครับในการผสมพันธุ์ต่างๆนานานะครับผม เนาะก็ ของผมเนี่ยผมจะ เริ่มน้อยๆก่อนนะครับเนาะแต่คือที่สำคัญก็คือ ทุนนะครับเนาะเนาะเรื่องเรื่องทุนนะครับในการ หาพ่อแม่พันธุ์นะครับการบ่อนะครับเตรียมสถานที่ นะครับผม ในการเลี้ยงหนูนา นะครับเนาะก็ ก็คืออ่ะผมเริ่มมาจากน้อยๆนะครับในระยะปีแรกก่อนนะครับปีแรกเนี่ยที่ผมเคยบอกนะครับอาจจะทุกคลิปเลยก็ได้นะครับที่ผมเลี้ยงแล้วไม่เคยขายหนูเลยนะครับยังไม่ได้ทำตลาดหนูเนื้อหนูพ่อแม่พันธุ์หรือต่างๆนะครับ ผมเริ่มจาก น้อยๆนะครับแล้วก็ค่อยขยายพันธุ์ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผสมพันธุ์ตัวเองขึ้นมานะครับผสมพันธุ์หนูนะครับเพื่อให้มีหนูจำนวนที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ ผสมพันธุ์ปุ๊บแล้วก็กลับมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับในกรณีที่ผมได้สร้างขึ้นเยอะๆแล้วนะครับผมก็สร้าง การตลาดนะครับไม่ว่าตลาดโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าตลาด ทางบ้านนะครับ ตอบโจทย์ยังไงนะครับเลี้ยงหนูตอบโจทย์ไหมเป็นผลสำเร็จไหม เลี้ยงหนูคือถ้าสำเร็จก็คือเลี้ยงแล้วขายได้คือเป็นผลสำเร็จนะครับต่อ ต่อเรานะครับเนาะ ก็ก็คือเราเก็บประสบการณ์นะครับ สร้างฟาร์มขึ้นมาเล็กๆขึ้นมาก่อนนะครับเพื่ออยากจะได้รายได้เสริมในตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับเพื่อ อ่าผมอาจจะเป็นแรงบันดาลใจคล้ายๆกับหลายคนนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ช่องทางที่คนที่ไม่ไม่ชอบมาเลี้ยงตรงนี้นะครับสุดท้ายเขาก็เลิกนะครับแต่ถ้าใครอยากอาจจะเลี้ยงไปยาวๆนานๆนะครับลองลองศึกษาให้ดีก่อนนะครับว่า ควรที่จะลงทุนไหมพร้อมที่จะเหนื่อยไหมพร้อมที่จะ กล้าทำกล้าขายไหมนะครับอันนี้คือคำตอบของเรา นะครับ สำหรับผม เลี้ยงต่อยอดมาเรื่อยนะครับต่อยอดขนาดไหนผม เลี้ยงหนูอาชีพเสริมผมจะเลี้ยงแค่ไม่เกินร้อยบ่อนะครับ ตีพ่อแม่พันธุ์สัก หกสิบบ่อนะครับห้าสิบบ่อที่เหลือไว้เก็บลูก นะครับเนาะพ่อแม่พันธุ์สัก ร้อยตัว นะครับหรือเกือบถึงห้าสิบตัวนะครับที่ผมได้ เลี้ยงมาครับเนาะก็คลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนะครับในการที่ เลี้ยงหนูนานะครับในในที่ระยะห้าปีของผมที่ได้เลี้ยงมานะครับก็ ก็อาจจะมีผลดีผลเสียนะครับแต่ ถ้าเจอแบบ อ่ามันไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนระบบ เปลี่ยนระบบใหม่อะไรใหม่นะครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้เหนื่อย กับการเลี้ยงหนูนานะครับแล้วก็ในการทำขายเนี่ยคือผมสร้างการตลาดมาเรื่อยๆนะครับ การสร้างตลาดมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับตลาดโลกออนไลน์นะครับไม่ว่า Facebook หนูนาปัญญาฟาร์มเพจหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับเนาะ หรือเป็นกลุ่ม เนาะที่ผมได้ ทำขึ้นมานะครับก็มีคนรู้จักเรื่อยๆมากๆขึ้นนะครับ ส่งตามต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ มันมันซึมซับไปเรื่อยๆแล้วมีคนรู้จักเรื่อยๆแล้วก็มีขาประจำที่มาซื้อหนูเนื้อเราเรื่อยๆนะครับเนาะคือผมก็ไม่ได้เลี้ยงมากมายอะไรนะครับแต่ผมเลี้ยงแค่เป็นรายได้เสริมนะครับเนาะ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเก็บประสบการณ์นะครับ <coughs> เรามี Facebook อยู่แล้วนะครับเราต้องเผยแพร่เขาดูเนาะเผยแพร่เขารู้ว่าเราเลี้ยงหนูนานะติดป้ายหน้าบ้านนะครับว่าเราเลี้ยงหนูนานี่ครับมันคือคำตอบคนที่เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับคือถ้าขายหนูเนื้อหมดก็หมดไปนะครับใน ในที่ผมทำนะครับเนาะแต่ว่าถ้า คนแล้วมัน มันมันคือประเด็นที่คนเลี้ยงแล้วไม่กล้าขายเนี่ยเนี่ยมันมันจะยากนะครับเนาะ เนาะมันจะยากนิดนึงนะครับก็ลอง ลองลองดูครับถ้าใครอยากเริ่มต้นที่จะเลี้ยงนะ คิดให้ดูคิดให้ดีก่อนนะครับคิดให้ดี นะครับคิดให้ลึกนะครับในการลงทุนแต่ละบาทเราเนี่ยมันก็มี มีความเสี่ยงมากนะครับถ้าเราไม่ชอบแล้วเราทำไม่ได้แล้วนะครับในกรณีนี้เนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะคุยกันเล็กน้อย นะครับเนาะกับ การหนูเลี้ยงหนูระยะมาห้าปีนะครับผมก็ ล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับในการเลี้ยงหนูนามานะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนาะในการเลี้ยงหนูนาเพราะว่าหนึ่งต้องลงทุนนะครับต้องดูแลไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงหนูเนี่ย เลี้ยงระยะระยะยาวนะครับได้แต่เลี้ยงระยะสั้นมันไม่ได้ครับเพราะว่าหนูเนี่ยมัน วันหนึ่งเนี่ยมันโตไม่เท่าไหร่ ถ้าขายได้หนูได้รุ่นหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนถึงจะขายหนูเนื้อได้ นะครับเนาะก็ลองคิดดูนะครับว่า สมควรที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับสำหรับเรานะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับเนาะหนูนาปัญญาฟาร์มนครสวรรค์นะครับก็ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับถ้าอยากโทรสอบถามก็ได้หรือ inbox กันเข้ามาก็ได้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็คือในการเลี้ยงหนูนาอย่างอาชีพเสริมของผมนะครับเลี้ยงมันก็ไม่ได้รวยหรอกครับแต่ว่ามันอาจจะพออยู่ได้นะครับ ดีกว่า เราเวลาว่างนะครับเราไม่ได้อะไรเลยปล่อยตรงนั้นเสียเปล่าไปนะครับผมก็ ก็มาพูดคุยกันนะครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับเนาะถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับเนาะถ้าใครชอบก็ลองเก็บไปคิดไปทบทวนดูนะครับเผื่อ อ่า อ่าพลิกวิกฤต นะครับเนาะเผื่อทำอะไรได้นะครับเผื่ออาจจะอ่าสร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะครับเนาะก็ลองก็ลองคำนวณดูนะครับก็มือใหม่นะครับคิดให้ดีก่อนนะครับถ้าถ้าท่านใดเลี้ยงอยู่แล้วเนาะ ก็อ่าก็ลองศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเนาะในระบบในการเลี้ยงในการเอ๊ะจะทำการตลาดขายอย่างไงดีนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับฝากกดติดตามด้วยครับหนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ